ผมเอาละครับขอสวัสดีว่าไม่นอนท่านนี้ครับอยู่กับผม Ton Channel นะครับวันนี้ก็จะมาเล่น เกมฟุตบอลลีกของโลกภาคที่ 4แล้วนะครับ โอเค ก็มาสู้ทีมอะไรไม่รู้ ก็เช่นเคยครับโรนัลโดเมสซี่ เนย์มาร์โอ้โห เนย์มาร์ครับยังไปยังว่องไว ปึ๊บส่งให้อะไรไม่รู้ เราส่งไม่ได้ดิ ปึ้งครับ โค้ช ยังมา ปึ๊บนี่ครับ โอ้โหออกบัตรได้ไงวะ โอ้ ปึ้ง จวบ เมสซี่เร็วๆดิเฮ้ย เฮ้ย โรนัลโดปึ๊บโรนัลโดวิ่งเข้าไปครับ โรนัลโดปั้ง โอ้โหโอ้โห โอ้โหโรนัลโดเปิดเข้าเลยนะครับขั้นเทพมากโอ้โหโรนัลโดเปิดกี่รอบ นัดนี้ปัง โอ้โห โรนัลโด ปึ๊บ เรื่องหลอกครับ โอ้โห ไม่เข้า เฮ้ย เมสซี่อยู่หลังอ่ะผมขอเปลี่ยนตัวเมสซี่นะเมสซี่ปึ๊บ เมสซี่ครับนี่เมสซี่นะ จะมาไว้ เปลี่ยนตัวแล้ว เมสซี่ได้กลับลงสนามแล้วครับปึ๊บโอ้โหนี่มา สไลด์ไม่โดนอีก <coughs> นี่มาปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหนี่มาถูกแย่งได้ไงครับ เนย์มาร์บุกลวกคนเดียวครับ เนย์มาร์บุกมาคนเดียว เนย์มาร์บุกมาคนเดียว โอ้โห ปวดเข้ามา ออกครับ โอ้โห มาอย่างขั้นเทพ เดี๋ยวได้ทำให้เสียงผมเบาจังเลย <coughs> โอเคครับโอเคโอเคเปิดเข้ามาเปิดเข้ามา ครับปึ๊บโอ้โหสไลด์ฟาว เฮ้ย ปุ๊บ โอ้โห ใบแดงครับโอ้โหดีไม่เจอใบแดง <coughs> โอ้โหมันสไลด์บ่อยไปจังวะ โอ้โหพี่ผมมาแล้วดังแน่ๆโอ้โห มีเสียงดังมาแน่ๆครับ ฮึบนั่นไงมาแล้ว ฮึบ ปึ๊บ โอ้โห มาละล่ามาแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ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  เฮ้ยไม่ฟาวอ่ะ เฮ้ย ไม่ฟาวเว้ยเฮ้ย ไม่ฟาว ทำไมมันไม่ฟาว <coughs> โอ้โห โอเคครับโอ้โหอย่ามาตั้งแต่ไหนลาลาล่าเนี่ย ผมจะถามว่าใครครั้งที่แล้วนะครับ คนเดิมแล้ว อัดเข้าไปเมสซี่ไม่เข้าโอ้โห ว้าว โอ้โหออกเลยนะครับ ออกมานะ โอ้โหอย่าดังดิ
ขึ้นไปทำไมลงมา
อย่าดังอย่าดังอัดคลิปอยู่
ลงมา
เดี๋ยวไปนึง อัดคลิปอยู่
มันไม่เกี่ยวกับเสียงเดินลงมาได้
นี่ครับ โอ้โห เมื่อกี้มีเสียงดังขออภัยนะครับ
ลูกตะวันเพชรพันธุ์นิวตัน
เมสซี่บุกเข้ามาปังโอ้โหรับได้ไงวะ
เที่ยวราชะ
เฮ้ย ตามไม่ทันครับ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ใครวะครับ โอ้โหไม่ใช่เมสซี่โรนัลโด หรือเนย์มาร์ สไลด์อย่างโลกวายครับ เนย์มาร์ดักขาด้านหลัง เนย์มาร์ครับปังปังเนย์มาร์ เนย์มาร์วิ่งเข้ามา ส่งบอลมาข้างหน้าครับปุ๊บ โรนัลโดปัง เขามาอยู่เดียวทีมเดียวกันตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ก็ให้เขาเดินขายดอกไม้พวกนี้ให้หมดอะจ้ะ
เฮ้ย
โอ้ ดอกไม้เยอะขนาดนี้ จะขายยังไงหมดอะจ๊ะ
ปึ้ง
อ้าว
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว
คุณพุธ กลับมาแล้วเหรอได้ข่าวว่าไปกรุงเทพตั้งหลายวันนี่
ปึ๊บ ส่งให้เมสซี่ครับโรนัลโดเมสซี่
ใช่จ้ะพอดีพุทธไปทำธุระจ้ะพี่น้ำใจ
เมสซี่เปิด
อุ๊ย
ว่าแล้วออก
พาใครมาด้วยอ่ะหน้าตาดีเชียว
อ๋อ คนงานใหม่ที่ไร่อะจ้ะ
ฉันไม่ใช่คนงาน
เงียบๆอะนะจะให้ฉันบอกเขาไหมว่านายเป็นเศรษฐีตกอับ
อุ๊ยคนงาน คนงานอะไรหน้าตาจะหล่อขนาดนี้เนี่ย นี่ตอนแรกเนี่ยนะพี่คิดว่าเป็นแฟนพุทธซะอีก แต่ว่าพอพี่คิดไปคิดมาไม่น่าจะใช่หรอกเนาะไม่อย่างนั้นเนี่ยพ่อโจ้คงไม่ยอมหรอก
พี่น้ำใจพูดอะไรอย่างนี้ละจ๊ะ
โอเคครับ
พุทธยังไม่ได้มีแฟนซะหน่อย
น่ะ
พูดอย่างนี้พุทธก็ขายไม่ออก
สำหรับแค่นี้เราขอลาไปแค่
อุ๊ย จ๊ะอย่างพุทธเนี่ยยังไงยังไงก็ขายออกแน่จ้ะ
สำหรับวันนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ